กาแฟโอวัลติน
ไหนมาจากคน
มาสี่คน
อีกคนหนึ่งล่ะ
คนหนึ่งไปเข้าห้องน้ำ
เนี่ย
แต่น้องชายตามมาอีก
จะสรุปมา5คน
จ้ะ
กับ
นายน่ะนี่
4
เดี๋ยวคนหนึ่ง มา
ได้อีกคนหนึ่งเดี๋ยวค่อยนั่นตอนนี้กาแฟ
กาแฟสอง
2ตอนนี้2ของพิธีพรเอาอะไร โอเคครับของพิธีพรเอาอะไร
จ้ะ
เอากาแฟโอวัลตินครับ
เอาโอวัลตินสองกาแฟสองจ้ะ
อ๋อโอวัลติน2กาแฟ2โอเคเดี๋ยวต่ายไปชงให้แป๊บหนึ่ง ตอนนี้คุณต่ายก็จะชงกาแฟให้ลูกค้าก่อน อันนี้เป็น เฮ้ย ไป นี่ลูกค้าเอากาแฟ2โอวัลติน2เอากาแฟหรือโอวัลตินครับ
กาแฟจ้ะ
เป็นกาแฟ ไม่งั้นเดี๋ยวตาย อันนี้กาแฟมาแล้วครับ ครับผม ทางนี้โอวัลติน2กาแฟ1นะครับ ออกหลายครับวันนี้5คัน ครับแล้วก็เดี๋ยวต่ายไปส่งห้วยลาดคันหนึ่ง ก็ทันพอดีแหละปล่อยของเราเสร็จแล้วก็ไป <laughs> อันนี้ต่ายตั้งลำถ่ายรูปไปเฉยแป๊บเดียวไม่นาน
จ้ะ
ครับอันนี้ทูบแยกเป็น5ดอกกับ9ดอกนะ
ทำไมฮะ
จ้าเดี๋ยวต่ายพาไปไหว้ มาเลย ครับ นี่อันนี้ก็ของพี่ทิติพรคงพลปานนะครับลูกค้ารายแรกของวันนี้นะ ก็มาถึงแต่7 โมงเลย <laughs>
เออรถไฟ
ได้เลิกแต่เท่าไหร่6 โมงจนถึง8 โมง 19 ครับมา
จ้ะ
ก็อันที่9ดอกซ้ายมือ
จ้ะ
5ดอกขวามือนะครับ ก็ทีมงานเริ่มมาแล้วนะวันนี้น้องแนนกับน้องเมย์แบบ แต่เช้าอ่ะ รถเริ่มเยอะแล้ว5ดอกฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ อธิษฐานเลย ฝั่งนู้นก็ลูกค้ามารับรถอีกแล้วแต่ไม่รู้ว่าลูกค้าใคร ฝนตกน้ำเต็มกระถางไง ครับไป แล้วก็ที่นี่เดี๋ยวรอที่รถแป๊บหนึ่งเดี๋ยวต่ายมา เดี๋ยว ยืนแยกด้านซ้ายด้านขวาเลยครับ ยืนฝั่งละ2คนถ่ายรูปด้วยกันครับมาเข้าเลยเข้าเลยฝั่งละ2คนครับฝั่งละ2คน พี่ดิพรถือกุญแจนะครับ
จ้ะ
อันนี้ถือเนี่ยเดี๋ยวต่ายรบกวนขยับออกจากให้เห็นหน้าไฟหน้ารถนิดนึงครับ ประมาณนี้ครับโอเคครับนี่พอเดี๋ยวไม่ต้องครับมายืนฝั่งนี้ โอเคครับผม
ได้ค่ะ
พี่ดิพรมาฝั่งนี้นิดนึง
จ้ะ
โอเคจะเอาโบออก นี่ กุญแจนี่ขลังนะเนี่ย หลายคัน เดี๋ยวมองกล้องนะครับ โอเคครับ1 2ขออีกรูปครับ1 2รถใหม่กดไลค์ครับแบบนี้ ครับกดไลค์กดไลค์โอเคครับ1 2ขออีกรูปครับ1 2เดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอามือถือแล้วแต่จะได้ส่งรูปให้ โอเคครับมองกล้องครับ1 2ครับ1 2กดไลค์ครับขออีกรูปหนึ่งครับ ครับ1 2ครับ1 2โอเคเรียบร้อยทีนี้ก็ จะถ่ายรูปเล่นไหมครับอันนี้ถ่ายเล่นได้นะถ้าไม่ถ่ายเล่นก็วางไว้ตรงนี้แหละแล้วก็ไปรอในร่มก่อนแล้วต่ายขยับรถ วางไว้เลยครับวางไว้เลยวางไว้เลย แล้วก็นั่งรอในร่มก่อน โอ้สวัสดีจ้าแค่จ๋าโอ้เป็นไงน้ำ
เข้าไม่ได้
เนี่ย มีอะไรพี่ช่วยเหลือไหม
ขอเรือ
<laughs> ขอเรือ นี่สมมติรับประกัน เดี๋ยวต่ายไปขยับให้ใหม่
จ้ะ19 นาทีนั้นน้องตายในกี่นาทีแล้ว
จ้าใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใช่ไหม
นี่อันนี้ตรงนี้อันนี้ใบเซ็ต
จ้ะ
เซนี่เซ็ต
เดินเซเว่นเดี๋ยวนะ เดินเซเว่นก็จะ ต่างๆกันไปอะไรมือ ไปตกเลยนี่เดี๋ยวบอก
ใช่ครับ ของเราตะวันออกเฉียงใต้ไง เราก็ต้องหันไปทางตะวันออกแล้วก็เบี่ยงไปทางใต้
อ๋อเอาหันออก
ครับ
ใช่ใช่ถูก
เพราะถ้านี่ก็คือมันก็จะไปทางตะวันตกเลย
เอางั้น ตายไปตั้งรับใหม่ตรงนี้
แต่ลูกค้านะ ครับไป ใช่ตะวันออกก่อนแล้วค่อยเฉียงไปทางใต้ครับ ครับ เถียงกันเรื่องตะวันตกตะวันออก <laughs> มาได้ถ่ายรูปให้
ต้องคูณขึ้นคูณเฮงรวย
คำคูณคำคูณรวยรวยเฮงเฮง
ตั้งชื่อให้ว่าน้องถุงเงิน
น้องถุงเงิน
ถุงเงิน
กุญแจนี่ตายให้แล้วนะดอกนึง
จ้ะ
โอเคเดี๋ยวภาพนี้ก็เดี๋ยวต่ายถือให้ นี่ และที่นี่ก็ เดี๋ยว พอ19ปุ๊บกับบีบแต่3ครั้งแล้วก็ขยับไปตั้งลำเลยกุญแจอันหนึ่งเก็บไว้ให้ดี โอเคโอเค ดูตามมือถือเด้อ พร้อมยัง พร้อม <laughs> อันนี้ลูกค้าเลย ก็อันนี้ของเป็นพี่ทิติพรคงพลปานนะครับก็ 8:19 พอดี คนสวย <laughs> แนนวิ่งลงเอาสมุดรับประกันมาวิ่งเอาสมุดคุมป้ายแดงมาให้ ร้านนี้ของพี่ขับต่อใช่ไหมครับโอเคครับผม มา อันนี้ก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปส่งนะออกจากนี้ 9:09 ลูกค้าออก 9:09 อันนี้ลูกค้าขยับมาเลิกก่อนท่าน โอเค อันนี้สมุดคุมป้ายแดงนะครับ
ครับผม
ทำไมไม่ได้ป้ายโคราช
ของเราเป็นป้ายบุรีรัมย์นี่แหละแต่ว่าป้ายแดงของเรามันขายดีก็เลยเอายืมป้ายเขามาใช้ก่อน จ้ะ
เดี๋ยวให้น้องชายพักต่อ ไม่อยากรถไหม ฮะมาให้ที่ยินฉันไปครับ
กระจกนี่เดี๋ยวรอกระจก ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย
เลยเจ็ดวัน
เกินเจนแล้วครับเจนแล้ว
โอ้ยัง
แล้วพี่ที่พรนั่งกันไหน
เขาเขียน
อ่ะคือไม่ไปคันใหม่กับเขา
ไปคันหนึ่ง
ไปคันนู้น <laughs>
มันนี่ครับ เขามันมีรถมาสองคันอยู่
อ๋อโอเคจ้าจ้าจ้าโอเคครับเดินทางปลอดภัยครับผมขอบคุณครับ ได้ไต่รอส่ง กับเซตปุ๊บกับคันนี้ไปห้วยลาด
ขายดีเนาะ ขายดีตายนะมันตายนะขายดีเดี๋ยวให้มีข้างหลังต่อไปจะไม่ใช่บริการอีกลูกหลานเยอะแยะ
จ้า ขาย พอขายได้อยู่จ้า จะมาเรื่อยๆผ่านไปผ่านมาแวะมากินกาแฟเด้อจะไปไหนมาไหนโทรหาเข้าศูนย์นี่โทรหาต่ายก่อนเด้อเดี๋ยวจองคิวให้
จ้ะ จ้ะอ่ะไปเลยกัน
จ้า จ้าขอบคุณครับโอ้ยดีใจดีใจ
จ้ะ
ดีไม่ดีได้ที่ต่อยเนี่ยได้รถแล้วได้ที่ต่อนะดีไม่ดีเนี่ย <laughs> นี่อันนี้ก็จะไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Cab 4 1.9 เกรด S เกียร์อัตโนมัติคันนี้นี่นะครับ Max เจ้า X Series ไอ้คันของเจ้าหนองอรวรรณเฮ้ยหัวล้านมันใช่ของฉันไหมวะ <laughs> อันนี้ฉันก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่ามันเป็นยางใหม่ๆเลยนะ นี่ ไอ้ตะปุ่มตะปุ่มอะไรยังไม่หมดเลย ประตูปิดสนิทใช่ครับตักน้ำโอ้ โทษนะครับระวังนะแต่ไต่ปิดประตู ตั้งแต่ B0 ถึง B20 เติมได้เลย B7 B10 B20 ได้หมดเลยเอา B7 ก็ได้
ไอ้ดีเซล
ดีเซลครับเอา B7 ก็ได้
ไม่ดีเซลที่ว่าดีเซลกับดังปตทได้ไหม
ได้ครับ B7 อ่ะที่มันเขียนตัว B แล้วก็เลข7อะครับเติมได้เลย ครับ ไปแล้ว ขอบคุณครับ <laughs> มีตังค์ก็ได้ไม่ใช่ไม่มีตังค์ จะซื้อทั้งรถซื้อทั้งที่ โอ้ยเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรเยอะ ไปแล้ว อีกคัน ขอบคุณนะครับ อ๋ออันนี้ใส่ลูกค้าพี่ต่ายมาละ